สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ J Computer อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมา DIY นะครับเกี่ยวกับการเปลี่ยนจอมือถือนะครับ ตัวนี้เป็น iPhone หก Plus นะครับ เป็นหน้าจอสีดำนะครับ อาการคือหน้าจอแตกมานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพาเปลี่ยนจอกันนะครับ อุปกรณ์หลักๆเลยก็คือกาวนะครับ ตัวนี้เป็น อี แปดพัน นะครับ กาวใสนะครับสำหรับยึดตัวกรอบของกล้องนะครับ ก็จะมีคีมสำหรับคีบนะครับ แล้วก็ไขควงอีกสองตัวนะครับ ตัวนี้เป็นไขควงที่ซื้อจากร้าน ยี่สิบ บาททั่วไปนี่แหละครับ ทุกท่านสามารถไปซื้อมาทดลองเปลี่ยนกันได้นะครับ ตัวนี้เอาไว้สำหรับขันในส่วนของตูดของ iPhone นะครับ น็อตสองตัวล่างนะครับ แล้วก็มีพลาสติกแข็งสำหรับแงะนะครับ แล้วก็ไขควงแฉกนะครับ ตัวนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการแกะขั้นตอนการแกะกันก่อนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้ใช้ไขควงขันน็อตสองตัวตรงตูดชาร์จของ iPhone ก่อนนะครับ ทำการขันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกขั้นตอน การขันน็อตนะครับ อย่าลืมเรียงน็อตให้เรียบร้อยด้วยนะครับ จะได้เราจะได้รู้ว่าน็อตชุดนี้เป็น ส่วนไหนของเครื่องนะครับ ก็มีตัวดูดนะครับ อย่าลืมตัวดูดด้วยนะครับ ตัวดูด จอนะครับ เพื่อที่จะทำการแกะนะครับ ยกออกมานะครับ ใช้ในส่วนของพลาสติกแข็งนะครับ แงะตัวจอขึ้นมานะครับ ค่อยๆแงะนะครับ ระวังมันจะเป็นรอยด้วยนะครับ พยายามอย่าใช้ในส่วนของ ที่มันเป็นเหล็กนะครับ เดี๋ยวมันจะ body มันจะเป็นรอยนะครับ ตอนนี้เราก็แงะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แงะมาก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับทำการแกะตรงส่วนของ แบตเตอรี่ก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำการ ปลด แบตเตอรี่ เรียงน็อตด้วยนะครับ น็อตชุดไหนอยู่ตรงไหนก็อย่าลืมเรียง ให้ตรงจุดด้วยนะครับ เดี๋ยวไม่อย่างนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดเราใส่น็อตผิดเนี่ยจะมีปัญหาตามมาได้นะครับ เพราะนั้นระวังด้วยนะครับ จอตัวนี้มันเคยแกะมาแล้วนะครับ ตัวนี้ เขาเอาน็อต สามแฉกมาใส่แทนนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า <laughs> ขันไม่ออกนะครับ เมื่อกี้ ทำการแกะ สายแพรออกก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น body ของ iPhone หก Plus นะครับ หลังจากนั้นเรามาดูในส่วนของตัว จอกันเลยก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้จอมันแตกนะครับ เราจะทำการแกะตัวอลูมิเนียมที่ยึด หลังจอนะครับ แล้วก็ตรงชุดปุ่มโฮมด้านล่างนะครับ ปุ่มโฮมตัวนี้นะครับ มันจะมีแพรสแกนด้วยนะครับ ต้องระวังด้วยเวลาตอนแกะนะครับ เดี๋ยวสายแพรมันจะขาดนะครับ แล้วก็จะมีตัวชุดกล้องด้านบนตัวนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของแพรกล้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแกะเลยนะครับ ใช้ไขควงแฉกนะครับ ตัวนี้นะครับ ทำการแกะออกมานะครับ อย่าลืมในส่วนของการเรียงน็อตให้ตามเดิมด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะใส่ผิดได้นะครับ น็อตด้านข้างมีอีกอ่าหกตัวอ่าห้าตัวนะครับ ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ในส่วนนี้เราก็จะสามารถ แกะในส่วนของฝาหลังออกได้แล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะทำการแกะฝาหลังอย่าลืมแกะไอ้ฝาครอบตรงส่วนของ ชุดแพรกล้องหน้าออกด้วยนะครับ แกะให้หมดก่อนก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น ในส่วนของลำโพงกระดิ่งนะครับ ตรง หูฟังนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ มันจะมีตัวสายแพรสำหรับ ชุดสแกนอยู่ตรงนี้ด้วย แกะออกมาก่อนนะครับ ก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ แกะออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย แกะในส่วนของ ปุ่มโฮมออกมานะครับ ตัวนี้ต้องระวังนะครับ เบาๆมือหน่อยครับ เพราะว่าแพรตัวนี้มันเส้นเส้นเล็กนะครับ ถ้าเราดึงแรงเดี๋ยวมันจะขาดได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ทำการแกะออกมาก่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะถอดในส่วนของ อ่าฝาหลังได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยครับ ได้แล้ว ตัวนี้เป็นจอเดิมนะครับ ก็ถอดในส่วนของ นะครับ กาวเราจะเอาไว้สำหรับไอ้ใส่ ตัว พลาสติกล็อก เลนส์กล้องตัวนี้นะครับ อย่าลืมถอด ชุด กล้องหน้าออกมาด้วยนะครับ แพรกล้องหน้านะครับ ตัวนี้นี่หลุดออกมาทั้งยวงเลยนะครับ เดี๋ยวเราทำการแกะออกก่อนนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยครับ นี่เป็นแพรกล้องหน้านะครับ ชุดนี้เป็นแพรกล้องหน้าแล้วก็จะมีพลาสติก ตรงกรอบเซ็นเซอร์ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เราต้องทำการยึดกาว ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หลักๆ ตัวนี้เป็นจอเดิมนะครับ เราจะถอดตรง สายแพรนะครับ แล้วชุดกระดิ่ง ลำโพงหูฟังนะครับ แล้วก็มีพลาสติกในส่วนของกรอบจอด้วยนะครับ แล้วก็สแกนลายนิ้วมือนะครับ หรือว่าปุ่มโฮมนั่นเองนะครับ ถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของจอใหม่เลยก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ อันนี้จอใหม่ที่เพิ่งซื้อมานะครับ ตัวนี้นะครับ ก่อนจะทำการ เปลี่ยนจอใหม่นะครับ เดี๋ยวเราทำการเทส ตัวจอก่อนนะครับ ว่ามันใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ โดยโดยการประกอบลงไปกับตัว เครื่องเพื่อเทสก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะประกอบอุปกรณ์ทุกชิ้นเข้าไปในอย่างตัวจอนะครับ ในส่วนของตัวจอนะครับ ก่อนที่เราจะทำก่อนที่ผมจะทำการทัชสกรีนนะครับ หรือว่าทำการเปลี่ยนจอเมื่อกี้นะครับ ตัวทัชสกรีนตัวเดิมอะครับ จอของจอนะครับ มันรวนมันก็เลยกลายเป็นว่ามันกดมั่วนะครับ ทำให้ตัว iPhone มันล็อกนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เราเปลี่ยนจอเรียบร้อยแล้วก็เปิดเครื่องทิ้งไว้ เดี๋ยวหลังจากนั้นเรามาทำการปลดล็อกจออีกทีนะครับ ตัวนี้มันมีปุ่ม Assistive Touch มาให้อยู่แล้วนะครับ เราก็เลยได้ทำการ เทสจอไปในตัวนะครับ ก็คือลองใช้ปุ่ม Assistive Touch ตัวนี้นะครับ ลองทัชดูก่อนว่าตัวจอมันสามารถใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ โดยการทัชไปคร่าวๆดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเราทำการรอให้เครื่องมันปลดล็อกเรียบร้อยก่อน แล้วก็จะมาลองดูอีกทีนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาทำการแกะพลาสติกหุ้มเลยนะครับ ลอกพลาสติก ที่ปิดหลังจอนะครับ ออกเรียบร้อยนะครับ ทำการติดกาวนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราทำการใส่ในส่วนของ อ่า ตัว แพรกล้องหน้านะครับ วิธีการติดนะครับ ติดในส่วนของตรง ตัวชุดไมโครโฟนตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะมีรูเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ น่าจะเห็นนะครับ ยัดลงรูให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ใส่ ชุด เซ็นเซอร์ก่อนนะครับ ใส่ชุดเซ็นเซอร์ลงไปก่อน แล้วก็ตัว ลำโพงกระดิ่งนะครับ ใส่ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ โอเคนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ใส่กล้องลงไป อย่าลืมฝาครอบนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใส่ฝาครอบเสร็จเรียบร้อยก็ ใส่น็อตนะครับ จุดนี้ยังยังไม่ต้องขันแน่นมากนะครับเราใส่น็อตให้ครบทุกตัวก่อนนะครับแล้วก็ค่อยขัน ให้มันอยู่มืออีกทีหนึ่งนะครับ เราต้องจัดให้มันพอดีก่อนนะครับประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นค่อยขันให้มัน แน่นพอประมาณก็พอนะครับอย่าขันจนแน่นเกินเดี๋ยวถ้าขันเยอะเกินเดี๋ยวมันจะแตกนะครับ ในส่วนของการใส่ตัวแพรกล้องหน้าก็เรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ เรียงสายให้เรียบร้อยด้วยนะครับ โอเค แพรกล้องหน้าจะอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็ส่วนนี้จะเป็น จอกระทัชสกรีนนะครับ โอเค ใส่แผ่นอลูมิเนียมหลังจอให้เรียบร้อยด้วยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อย่าลืมตำแหน่งของน็อตด้วยนะครับ น็อตตัวไหนอยู่ตรงไหนก็ใส่ให้ครบด้วยนะครับ ทีนี้เราใส่ตรง แผ่นอลูมิเนียมปิดหลังจอเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาทำการใส่ในส่วนของ ปุ่มโฮมนะครับ โอเคนะครับปุ่มโฮม พยายามกดๆมันหน่อยก็ดีนะครับมัน กาวที่มันติด ตรงยางด้านข้างด้านขอบตรงนี้นะครับมันจะได้สนิทกับตัวจอนะครับ หลังจากนั้นเราใส่ในส่วนของ ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สายแพรปุ่มโฮมนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับทำการปิดฝานะครับ ฝาครอบ อ่า โอเคนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับในส่วนของการประกอบตัวปุ่มโฮมนะครับ แล้วก็ชุดแพรกล้องหน้าประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำความไอเช็ดสักเล็กน้อยนะครับ ให้มัน สะอาดนิดนึงนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะสามารถนำตัวจอกับตัวเครื่องนะครับ ประกอบลงไป ในเครื่องแบบเดิมได้แล้วนะครับ วิธีการนะครับ ให้ใส่ตัว สายแพรชุดล่างสุดก่อนนะครับ เรียงสายให้เรียบร้อยด้วยนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ลืม ฝานะครับ ฝาครอบนะครับ ล็อกในส่วนของสายแพรนะครับ ไม่ให้มัน เคลื่อนหรือว่าหลุดออกนะครับ ใส่น็อตให้เรียบร้อยให้ตรงด้วยนะครับ ตัวนี้อาจจะใส่ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าน็อตมันตัวเล็กเนาะ ดูตำแหน่งของน็อตที่เราเรียงไว้ด้วยนะครับ ว่ามันตรงหรือเปล่านะครับ อย่างที่บอกไปนะครับน็อตตัวนี้ <laughs> มัน มันไม่ใช่ตัวเดิมของตัว เครื่องนะครับ มันเป็นสามแฉกแทนนะครับ ตัวนี้นะครับ นอกนั้นเป็น แฉกปกติหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นปิดฝาครอบในส่วนของ แบตเตอรี่นะครับ ก็จัดให้มันเข้าที่ก่อนนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีฝาครอบแผ่จอนะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่นะครับสองตัวนะครับ ที่เราต้องทำการขันน็อตเพื่อที่จะยึดนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของการเปลี่ยนจอก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่น็อตสองตัวก็คือน็อตยึดตรงตูดชาร์จด้านล่างนะครับของตัวเครื่องนะครับ ทำการขันให้เรียบร้อย โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ในส่วนของ ตัวเครื่อง นะครับ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวทำการติดฟิล์มให้ก่อน ให้กับลูกค้าก่อนนะครับ ตัวนี้เดี๋ยว หลังจากที่รอเวลานะครับ ให้เครื่องมัน อนุญาตให้เราใส่รหัส เดี๋ยวลองมาดูอีกทีนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เดี๋ยวทำการติดฟิล์มให้กับ ลูกค้าก่อนนะครับ สำหรับใครที่จะลองเปลี่ยนจอเองก็สามารถดูคลิปผมประกอบด้วยก็ได้นะครับ ไปซื้อจอมาแล้วมาลองประกอบเองนะครับ ในส่วนของขั้นตอนอาจจะไม่ค่อยยุ่งยากมากเท่าไหร่นะครับ แต่ต้องใช้ความระมัดระวังในส่วนของการถอดอุปกรณ์แต่ละชิ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันขาดหรือว่ามันมีปัญหามันช็อตมาเนี่ยมันจะยุ่งนะครับ ถ้าเราจะ DIY ลองทำเองได้ก็ค่อยๆทำตามคลิปตามที่ผมแนะนำไปได้นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ในส่วนของ การทำความสะอาด ก่อนติดฟิล์มนะครับ ตอนติดฟิล์มนี่ต้องดูด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีเม็ดฝุ่นติดอยู่เนี่ย เวลาเราติดไปปุ๊บเนี่ยมันมันจะเป็นฟอง มันจะลอยนะครับ มันจะไม่สนิทกับตัวจอนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเช็คให้ดีๆด้วยนะครับ ค่อยๆใช้ตัวผ้านะครับ ไล่ฟองตรง ขอบไป สมมติว่าถ้ามันลอยแบบนี้นะครับ ออย่างที่เห็นนะครับ ให้เรายกตัวฟิล์มขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะไล่อากาศมันไปนะครับ มันก็จะหายแบบนี้ละนะครับ ปกติแล้วนะครับ ในส่วนของด้านขอบพวกนี้นะครับ จะต้องใช้ เวลาในการเก็บรายละเอียดนิดนึงนะครับ เพราะว่าฟองมันอาจจะยังค้างอยู่นะครับ ในส่วนของการเปลี่ยนจอแล้วก็การติดฟิล์มให้กับตัว iPhone หก plus นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะจบคลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าในส่วนของการปลดล็อกมันสามารถใช้งานแล้วก็ทัชได้เร่งแสงเพิ่มแสงลดแสงได้ทั่วไปหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้มันไม่สามารถเข้าในส่วนของตัวเครื่องได้ เพราะว่าตัวเครื่องมันติดล็อกอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องรอให้ครบ สิบเอ็ด นาทีก่อนนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะมา test ให้ทุกท่านดูอีกทีว่ามันใช้งานได้ตามปกติหรือเปล่านะครับ ตอนนี้หลังจากที่เรารอเวลาให้ตัวเครื่องมันทำการคลายล็อกเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราจะมาทำการใส่รหัสแล้วก็ลอง test ตัวจอที่เราเปลี่ยนไปใหม่เมื่อกี้ก่อนนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้ตามปกติหรือเปล่านะครับ อ่านะครับทำการปลดล็อกได้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของแสงสว่างนะครับ ลดแสงเพิ่มแสงนะครับ ได้ปกตินะครับ แล้วก็ทัชสกรีนปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ได้ทุกอย่างนะครับ ทีนี้เรามา test ในส่วนของตัวกล้องนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ โอเคนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับอ่าโอเคนะครับ เรียบร้อยครับผม ตัวนี้เป็นวิธี DIY นะครับ การเปลี่ยนจอ iPhone หก Plus นะครับ พร้อมกับติดฟิล์มให้ทุกท่านได้ไปลองซื้อจอมาเปลี่ยนเองนะครับ ก็ทำตามขั้นตอนตามคลิปวิดีโอที่ผมแนะนำไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ J Computer ฝากเอาไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ